บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ดำเนินรายการโดยผมวริศ ลิ้มทองกุล
และผมสุประชัยวุฒิชูวงศ์ครับ
ท่านผู้ฟังครับ ช่วงหลายสัปดาห์มานี้สังคมไทยให้ความสนใจกับข่าวคราวอื้อฉาวของแวดวงพระสงฆ์ ที่มีเรื่องพัวพันกับสีกาจนพระผู้ใหญ่หลายรูปต้องลาสิกขา พ้นจากความเป็นบรรพชิต เรื่องนี้ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางก็เพราะว่า สังคมไทยให้ชื่อตัวเองว่าเป็นเมืองพุทธและพระสงฆ์ก็มีความผูกพันกับสังคม ชุมชน และได้รับความเคารพนับถือจากประชาชนอย่างมากมาตลอดครับ
ใช่ครับ ทั้งๆที่พูดกันว่าเมืองไทยเมืองพุทธนะครับ แต่ก็มีเรื่องอื้อฉาวที่เกิดขึ้นกับพระสงฆ์หลายครั้งหลายครา ทั้งเรื่องของสตรีและสตางค์ คือผู้หญิงและทรัพย์สินเงินทอง นอกจากนี้วัดหลายแห่งก็มีข้อครหาเรื่องของรายได้และผลประโยชน์ที่มีมากมาย จนกลายเป็นธุรกิจศาสนาไปแล้วครับ
ครับพระสงฆ์ในพุทธศาสนานิกายเถรวาทของไทย ถือศีลทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ แต่ว่าในหลายประเทศที่มีพระสงฆ์เหมือนกัน ก็มีวัดปฏิบัติที่แตกต่างกันไปนะครับ ที่ชัดเจนที่สุดก็คือพระญี่ปุ่น ซึ่งคุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะพอทราบมาบ้างว่า พระญี่ปุ่นสามารถแต่งงานมีครอบครัวได้ ในญี่ปุ่นพระเป็นอาชีพอย่างหนึ่ง โดยที่คนญี่ปุ่นไม่ได้คิดว่าพระแบบนี้ประพฤติผิดแต่อย่างใดเลยครับ
พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้วันนี้ เราจะเล่าเรื่องของพุทธศาสนาในญี่ปุ่นว่ามีความเปลี่ยนแปลงตามประวัติศาสตร์อย่างไร ทำไมพระญี่ปุ่นถึงมีชีวิตที่ใกล้เคียงกับฆราวาส ไม่ได้เป็นนักบวชที่เคร่งครัด แต่ว่าชาวญี่ปุ่นก็ยังนับถือพระพุทธศาสนาเป็นหนึ่งในศาสนาหลักครับ
ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ในปัจจุบันจะไม่ระบุชัดเจนว่าตัวเองนับถือศาสนาอะไร แต่วิถีชีวิตของชาวญี่ปุ่นก็จะเกี่ยวพันกับสองศาสนาคือชินโตแล้วก็พุทธศาสนาครับ ตั้งแต่พิธีรับขวัญเด็กแรกเกิด การแต่งงาน การขอพรปีใหม่ไปจนถึงงานศพ ก็จะไปยังศาลเจ้าชินโตแล้วก็วัดพุทธ แต่ว่าพุทธศาสนาในญี่ปุ่นเป็นนิกายมหายานแบบเดียวกันกับในประเทศจีน เกาหลีใต้ แล้วก็เวียดนาม ซึ่งแตกต่างจากศาสนาพุทธในประเทศไทย ที่เป็นนิกายเถรวาทครับ
ใช่แล้วครับ นี่คือสาเหตุหลักอย่างหนึ่งที่ทำให้ศาสนาพุทธของญี่ปุ่นนั้นแตกต่างจากประเทศไทยเรา เพราะว่านิกายเถรวาทยึดหลักปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าโดยเคร่งครัด เพื่อมุ่งสู่การหลุดพ้นเฉพาะตนนะครับ ขณะที่นิกายมหายานเห็นว่าพระธรรมวินัยสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ตามเวลาและสถานการณ์ เพื่อความอยู่รอดแห่งศาสนาพุทธ และยึดหลักการที่จะช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นทุกข์ไปด้วยกัน หรืออาจจะพูดได้ว่านิกายมหายานมุ่งจะให้ศาสนาเข้าถึงผู้คนจำนวนมาก แต่นิกายเถรวาทแบบไทยมุ่งเฉพาะตัวผู้ปฏิบัติธรรมเท่านั้น ดังนั้นคนไทยจึงให้ความสำคัญกับพระสงฆ์มากกว่านั่นเอง
ใช่ครับ ถึงแม้จะเป็นศาสนาพุทธนิกายมหายานเหมือนกัน แต่พระญี่ปุ่นก็แตกต่างจากพระสงฆ์ของจีน พระสงฆ์ของเกาหลีแล้วก็เวียดนามอย่างมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่น แต่งงานมีครอบครัวได้ ไม่ต้องจำวัดตลอดเวลา ไม่ได้กินอาหารมังสวิรัติ โดยพระญี่ปุ่นหลายรูปถึงขนาดดื่มสุราก็ยังมีนะครับ แต่ก็ต้องทำความเข้าใจกันด้วยนะครับว่าศาสนาพุทธในญี่ปุ่นที่ได้รับการรับรองจากภาครัฐ มีมากถึง สิบสาม นิกาย หนึ่งร้อยหกสิบ สำนัก ซึ่งบางนิกายก็ถือศีลอย่างเคร่งครัด ถือพรหมจรรย์ ไม่ฉันเนื้อสัตว์ ไม่ดื่มสุรา รวมถึงต้องสวดมนต์ทำวัด แล้วก็นั่งสมาธิ หรือพูดได้ว่าพระญี่ปุ่นมีวัดปฏิบัติที่แตกต่างหลากหลายมากครับ
ถ้าเราจะเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของพุทธศาสนาในญี่ปุ่นก็ต้องย้อนผ่านประวัติศาสตร์ครับ ญี่ปุ่นได้รับพุทธศาสนามาจากประเทศจีน โดยผ่านทางคณะสงฆ์ของเกาหลี ศาสนาพุทธเริ่มเป็นที่รู้จักในหมู่ชนชั้นสูง จากนั้นจึงค่อยๆแพร่หลายนะครับ ผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนพุทธศาสนา คือเจ้าชายโชโตกุ ผู้โปรดให้สร้างวัดขึ้นหลายวัด ที่สำคัญก็คือวัดโฮริวจิ ซึ่งปัจจุบันเป็นมรดกโลกอยู่ในจังหวัดนาระ ในอดีตนั้น พระญี่ปุ่นมีวัดปฏิบัติที่เคร่งครัด และค่อนข้างใกล้ชิดกับราชสำนัก ตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับ ก็เช่นในเรื่องอิคิวซัง ที่จะมีซามูไรคนหนึ่งนะครับ มาคอยดูแลอยู่ที่วัดตลอด และอิคิวซังกับเจ้าอาวาสก็ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับท่านโชกุนอยู่บ่อยๆ ส่วนในสมัยสงครามก็ยังมีพระนักรบอีกด้วยนะครับ
ครับ ต่อมาในสมัยปฏิรูปเมจิ รัฐบาลญี่ปุ่นต้องการลดทอนอำนาจของศาสนาพุทธลง พระจึงต้องปรับตัวเพื่อรักษาตนแล้วก็วัดให้อยู่รอดด้วย พร้อมกับหารายได้เลี้ยงชีพ โดยพอญี่ปุ่นพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง รัฐธรรมนูญที่ร่างโดยสหรัฐได้กำหนดให้ศาสนาแยกขาดออกจากการเมืองอย่างสิ้นเชิง แต่แท้จริงแล้ววัดและก็ศาลเจ้าได้สะสมความมั่งคั่งไว้มากมาย และศาสนาก็ยังมีอิทธิพลต่อการเมืองของญี่ปุ่นอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ เช่นพรรคโคเม ซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลกับพรรค แอล ดี พี หรือเสรีประชาธิปไตยมาตลอด ก็ก่อตั้งโดยสมาชิกขององค์กรพุทธศาสนาขนาดใหญ่ คือสมาคมสร้างคุณค่า หรือพุทธศาสนานิกายนิชิเรนของญี่ปุ่นนั่นเองครับ
ใช่ครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าในญี่ปุ่นมีวัดมากกว่าร้านสะดวกซื้อเสียอีกนะครับ คือมีวัดราว เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน วัด และมีร้านสะดวกซื้อรวมกันราว ห้าหมื่นเจ็ดพัน ร้าน นอกจากนี้ญี่ปุ่นมีพระสงฆ์ราว สามแสนสี่หมื่น รูป แต่มีหมอราว สามแสน คน จนมีคนตั้งคำถามนะครับว่าในชีวิตประจำวันนั้น เราเข้าวัดหรือร้านสะดวกซื้อบ่อยกว่ากัน และพระกับหมออาชีพไหนจำเป็นมากกว่า
ครับ การเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์และก็สังคม ทำให้พระในญี่ปุ่นกลายเป็นอาชีพ แล้วก็วัดก็เป็นธุรกิจอย่างหนึ่ง วัดที่มีชื่อเสียงก็มีรายได้ถึงขั้นร่ำรวยมหาศาล แต่วัดหลายแห่งก็ประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนัก เคยมีข่าวว่าวัดบางแห่งได้คิดค้นวิธีดึงดูดคนเข้าวัด ด้วยการสร้างตัวการ์ตูนแมสคอตหรือสวดมนต์ทำนองเพลงแจ๊ส เปิดคอนเสิร์ตกลางวัด เพื่อทำให้คนรุ่นใหม่สนใจเข้าวัดถึงขนาดนั้นเลยครับ
ส่วนพระญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็มีอาชีพอื่นๆนะครับ ตั้งแต่เป็นอาจารย์ เป็นยูทูบเบอร์โปรโมทวัด หรือเป็นช่างแต่งหน้า เป็นบาร์เทนเดอร์ชงเหล้าก็มีนะครับ จนคนบอกว่าเป็นพระพาร์ทไทม์ เพื่อนผมคนหนึ่งเล่าว่า เธอเคยนิมนต์พระไปทำพิธีที่บ้าน โดยจองผ่านทางออนไลน์ และเมื่อถึงวันนัดหมายนะครับ พระก็ขับรถมาที่บ้านโดยใส่ชุดสูท พอมาถึงบ้านก็เปลี่ยนสวมชุดเครื่องแบบพระ เมื่อเสร็จพิธีก็เปลี่ยนชุดไปเวทขึ้นรถกลับวัดไป นี่อาจจะเรียกว่าพระเดลิเวอรี่ก็ได้นะครับ
ครับคุณสุภชัยเห็นได้ชัดนะครับว่าโดยภาพลักษณ์แล้วอาชีพพระในญี่ปุ่น แตกต่างจากประเทศไทยอย่างสิ้นเชิงครับ เพราะพระสงฆ์ไทยเป็นภิกษุ ซึ่งแปลความหมายได้ว่าเป็นผู้ขอ จึงต้องพึ่งพาการอุปถัมภ์จากอุบาสกอุบาสิกา แต่พระญี่ปุ่นต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักครับ แต่ว่าถ้าพระในญี่ปุ่นเป็นอาชีพ แถมยังได้สิทธิพิเศษไม่ต้องเสียภาษีอีกด้วย แล้วคนญี่ปุ่นจะไม่อยากมาเป็นพระกันมากมายหรือครับคุณสุภชัย
ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นครับ การบวชเป็นพระในญี่ปุ่นทุกนิกาย มีกฎเกณฑ์หลักสองข้อคือ หนึ่ง เรียนจบมหาวิทยาลัย และ สอง ต้องมีอาจารย์ หรืออาจจะเรียกว่าอุปัชฌาย์ก็ได้นะครับ โดยจะต้องใช้ชีวิตเตรียมความพร้อมอยู่ที่วัดระยะหนึ่ง เมื่อผ่านเกณฑ์ตามที่อุปัชฌาย์ประเมินแล้วจึงจะบวชได้ การบวชเป็นเณรแบบอิคิวซังทุกวันนี้ไม่มีแล้วครับ คนที่จะบวชส่วนใหญ่จะไปเรียนพุทธศาสนาในมหาวิทยาลัย ต้องอ่านคัมภีร์ออก ต้องมีวุฒิภาวะ ต้องรู้เรื่องศาสนาพุทธ การบวชในญี่ปุ่นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ไม่ใช่ว่าจะมาบวชเพราะอกหัก หลักลอย คอยงาน สังขารโทรม หรือว่าบวชหนีหนี้ บวชสะเดาะเคราะห์
นี่ถือว่าแตกต่างจากพระสงฆ์ไทยมากเลยนะครับ เพราะในบ้านเราหลายคนมาบวชก็เพราะฐานะทางบ้านไม่ดี ก็เลยต้องไปบวชเพื่ออยู่กินเรียนหนังสือกับวัด หรือเด็กจำนวนไม่น้อยพอปิดเทอมก็มาบวชเป็นเณรเพื่อทำมาหาเลี้ยงครอบครัว พระสงฆ์ไทยจำนวนมากบวชอย่างยาวนาน จากเณรเด็กจนกลายเป็นพระผู้ใหญ่ จึงไม่มีประสบการณ์ทางโลก แล้วก็ไม่รู้เท่าทันกิเลสของทางโลกด้วยนะครับ นอกจากนี้ไทยยังมีการบวชระยะสั้นอย่างเช่นการบวชหน้าไฟ หรือการอุปสมบทหมู่ในเทศกาลสำคัญสำคัญอีกด้วย เรียกได้ว่าคนไทยเราบวชง่ายสึกง่ายจริงๆนะครับ
ใช่ครับ เงื่อนไขที่สองของการบวชพระในญี่ปุ่นก็คือต้องมีอุปัชฌาย์ ซึ่งในปัจจุบันแทบจะไม่มีใครยอมเป็นให้แล้วครับ พระส่วนใหญ่จึงสืบทอดกันในครอบครัว คือพ่อเป็นพระแล้วก็ให้ลูกชายสืบทอดกิจการวัดต่อไป นี่ก็คือสาเหตุที่พระญี่ปุ่นบางนิกายแต่งงานได้ ก็เพื่อให้มีคนสืบต่อวัดของครอบครัว และก็สืบสานพระพุทธศาสนาไปด้วยนั่นเองครับ
คุยกันมาถึงตอนนี้แล้วผมมีข้อสงสัยครับคุณสุภชัย สงสัยว่าถึงแม้ว่าพระญี่ปุ่นจะช่วยชาวบ้านประกอบพิธีกรรม แล้วก็มีคุณูปการต่อสังคมในระดับหนึ่ง แต่ว่าวิถีชีวิตของพระญี่ปุ่นที่ใกล้ชิดกับทางโลกอย่างมาก อย่างนี้จะไม่ถูกข้อครหาหรือครับว่าทำให้ศาสนาเสื่อมลง
ครับในเรื่องนี้ดรโคสิทธิ์ทิพย์เทียมพงศ์ที่ใช้ชีวิตในญี่ปุ่นมานานกว่า ยี่สิบ ปี และปัจจุบันก็สอนหนังสืออยู่ที่มหาวิทยาลัยในญี่ปุ่น ได้เขียนเรื่องนี้ไว้ในเว็บไซต์ เอ็ม จี อาร์ Online นะครับ ว่าแต่ละศาสนาก็มีศีลและวัดปฏิบัติที่แตกต่างกัน ซึ่งความแตกต่างนี้ไม่ได้ชี้ถูกชี้ผิดว่าใครดีกว่ากัน ดรโคสิทธิ์บอกว่าต้องย้อนกลับไปพิจารณาว่าศาสนาคืออะไร มีขึ้นเพื่อความหลุดพ้นหรือเพื่อให้คนดำเนินชีวิตประจำวันโดยเป็นทุกข์น้อยที่สุด หรือว่าทั้งสองอย่าง และก็ควรให้ความสำคัญกับสาระใดก่อน
ถ้าอธิบายง่ายๆอย่างนี้ พระพุทธเจ้าได้สอนให้เหล่าสาวกมุ่งสู่นิพพาน แต่สำหรับปุถุชนแล้ว ถ้าศาสนาช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างเป็นสุข สังคมอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสันติ ก็อาจจะถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ขั้นพื้นฐานอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นอกจากดรโคสิทธิ์ทิพย์เทียมพงศ์แล้ว คอลัมนิสต์อีกคนหนึ่งก็คือสาระสัง ก็ได้เล่าเรื่องพุทธศาสนาในญี่ปุ่นไว้ในหลายบทความ ตั้งแต่หลายปีก่อนนะครับ ซึ่งผมจะนำมาเผยแพร่อีกครั้งใน Facebook บูรพาไม่แพ้ คุณผู้ฟังสามารถติดตามอ่านกันได้ครับ
ครับท่านผู้ฟังพอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในตอนนี้เราสองคนได้เล่าเรื่องของพระสงฆ์แล้วก็ศาสนาพุทธในญี่ปุ่น ซึ่งแตกต่างจากเมืองไทยเราอยู่มาก โดยไม่ต้องการเปรียบเทียบนะครับว่าแบบไหนดีกว่ากัน เพราะบริบทของสังคมแตกต่างกัน แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตามประวัติศาสตร์ด้วย แต่ในที่สุดแล้วทุกศาสนาล้วนแล้วแต่สอนให้คนเป็นคนดี มีคุณธรรม แล้วก็ช่วยค้ำจุนสังคมครับ
หากคุณผู้ฟังสนใจเรื่องราวต่างๆในมุมมองของโลกตะวันออก สามารถติดตามพอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในช่องทางต่างๆ ทั้งผ่านแอปพลิเคชันพอดแคสต์บนโทรศัพท์มือถือ ผ่านทาง YouTube รวมถึง TikTok และเราก็ยังมี Facebook บูรพาไม่แพ้ที่มีข่าวและบทความที่มากขึ้นด้วยครับ โดยคุณผู้ฟังเพียงแต่ค้นหาคำว่าบูรพาไม่แพ้ครับ รายการวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก